อ่าใจเอ๋ไอ้ไอ้แก๊งกระจอกไอ้แก๊งมึงแม่งอย่างโง่เลยไอ้แก๊งขี้เบ๋ไอ้แก๊งขี้เบ๋ ไอ้แก๊งขี้เบ๋ต่อตายไอ้เหี้ยไม่พูดที่ไหนได้ตาย
รถรถกูเจงบงนะ
เปลี่ยนรถนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ล่วงไปดิมึง กูขอน้ำหน่อยดิ โค้กเฮ้ยไม่ใช่โค้ก จีบิดจีบิด เซจีบิดให้หน่อยสีสีนั่นน่ะสีแดงอ่ะ เข้ามาในคุกหน่อยได้ปะ
ไปเข้าไปช่วยพี่ต๊อดหน่อย
กูเข้ามาแล้วนะกูเข้ามาแล้วนะ
ไอ้มือ
โอ้รถกูบักไอ้เหี้ยเข้ามาก็หน่อยดิรถกูบักหน้าคุกในคุกเนี่ยมาช่วยหน่อยเร็ว
พี่ยงเอาเลยเดี๋ยวผมไปคุก
มาเข้ามาคนหนึ่งนะกูรถกูบักนะกูลงรถแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ย กูลงรถแล้วนะกูลงรถแล้วนะ
แต่มานั่งโรงพยาบาลดิ
อย่าเหลี่ยมตรงนี้ขับไม่ได้วะ มันอยู่ไหนวะ
ขับเลยเนี่ย ผมเห็นคนขับนั่งอยู่เมื่อกี้พี่
ขึ้นมาดิ
ยืนนู่นนู่น
ขับไปดิ
เห็นปะข้างหน้านั่นน่ะ
ขับไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลงไปเอาเอ้ยลงไปเอาดิ
ตอนทะเลทรายบานเลย
อ่ะอะไรนะ
ให้ผมไปดักทะเล
อะไร
โรงพยาบาล
ตรงไหนนะ
จนผมผมยังไม่ห่อมันชนมาพอดี
อ้าวแล้วมึงรอดยัง
อยู่ตรงไหนพี่ตรงไหน
ในคุกมันอยู่ไหนวะ
เอามันมาแล้วเนี่ย
ในคุกตายแล้ว
ชอบไปอยู่ตรงห้อยูเว้ย
เอาไปได้ปะ
รอแน่นอน
โอ้ลำบากจัดอะ
ครับ
แก๊งกระจอกไอ้เหี้ย แก๊งมึงอะมันคือแก๊งกระจอก
เหี้ยตอนตกเปิดหน้าแรงเปิดแล้วแพ้ไม่เอานะ
<laughs> ขายหน้าไปดิมึงไอ้เหี้ย เปิดอย่างเงี้ยไปเปิดฟังพีเซอร์เดอร์ดีกว่าไอ้น้อง ได้ยินปะ ถ้าเปิดอย่างงี้ไปเปิดฟังพีเซอร์เดอร์ดีกว่า ไอ้ไอ้มึงน้อง ทำฟอร์มเปิดทำฟอร์มเปิดหน้าแลนไอ้เหี้ยไปเปิดพีเซอร์เดอร์ฟังดีกว่าอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่น่ามี
ใช่ใช่มันมัน
เอ้ยเอารถเอารถตั้งดิเอารถตั้งดิเอารถตั้งดิรถรถบีเอ็มตั้งดิเอารถบีเอ็มตั้งดิเดี๋ยวกูจะเหินออกมึกมึกมึกปวดร้องให้หน่อย
พี่หมึกปลดล็อกได้
เดี๋ยวเอารถไอ้มึกตั้ง
พี่หมึกตั้งเลย ผมโดดไป
ตั้งลำให้หน่อยดิ ตั้งลำหน่อยมาแล้วเองมาขึ้นมากับพี่พี่พาออก
เลยกำลังเข้า
มามามาอย่างนี้ตั้งอย่างนี้ดิ
พี่คันเนี้ย รถมันไม่ curve ไปนะ
ไม่เองมาตั้งอย่างนี้ดิเอ้ยมาตั้งให้หน่อยดิตั้งอย่างเงี้ยตั้งอย่างเงี้ยตั้งอย่างเงี้ย
ทีดีบีมันเหินออกได้นะพี่ทีดีบีมันเหินออกได้นะตั้งมัน curve ได้เหรอ
ใช่เหรอ
ขอเขื่อน
ไต่เอานะ
ชนชนขอบพี่ชนขอบชนขอบชนขอบ
ประมาณเข้าคุกให้ไปดักเนี่ย
ถ้าตำรวจจะมาเส้นอาเทน่า
โอ้กูแม่งทำตรงนี้ไม่ได้สักที
ตำรวจอยู่เขาตัดไม้
สวยพี่
มีใครดักคุกไหมตอบกูหน่อยดิมันเข้าคุกไปนะไอ้มอลลี่อ่ะ
อะไรนะ
มันเข้าคุกไปนะมอลลี่อ่ะพี่มันนะมันด่าตำรวจเข้าเข้าคุกนะ
เลยไม่บอกแต่แรกน้อง
ลองมาดูลองมาดู
ว่าแล้วว่าอะไร
พูดแล้วพี่น้องมันพูดแล้วว่ามีคนเข้าคุกนะเมื่อกี้
เสือบอกว่าอยู่ในคุกแล้วอ่ะมีป่ะ
เดี๋ยวกำลังไปใจเย็นนะ
เอาล่ะนี่นั่นล่ะ
ฮออยู่แถวบ้านเราหนึ่ง
อ่าใจเอ๋ไอ้ไอ้แก๊งกระจอกไอ้เหี้ยแก๊งมึงกระจอกชิบหายเลยเหี้ยมึงรู้ตัวป่ะฮะไอ้คุยแก๊งมึงแม่งอย่างโง่เลยเหี้ยเขายอมึง อะไรไม่เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรมึงจะเป็นไอ้ไอ้คุยไอ้คุยเป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้แกไอ้แกกระจอกแก่เหี้ยอะไรมึงเสียงมึงยังแก่อยู่เลยไอ้ควาย
มึงแก่
อะไรร้องร้องเลยร้องดิแกขี้เบ๋แกขี้เบ๋ไอ้แกขี้เบ๋ไอ้แกขี้เบ๋ไอ้แกขี้เบ๋เออตายตายไอ้เหี้ยไม่พูดที่ไหนได้ตายไอ้เหี้ยไอ้พวกพีเสดิร์ดจอก
ต่อชน
แกงกระจอกไอ้ควยต่อกูได้อีกร้อยห้าสิบใบนะพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยแพ้แล้วรีบออกรีบออกไปไกลๆส้นตีนกูด้วยนะไอ้เหี้ย
ไม่รัวมากแต่ก็
ไอ้แกงโง่ไอ้แกงกระจอกไอ้เหี้ยเลือน
ใช่ก็ถี่อยู่
ไอ้ทุเรศ
มันไกลปะ
ไกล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 พี่เหินอยู่โคตรไกลอ่ะ
ไปชิวไอ้เหม็น
ไอ้ตำรวจแลนแดงตำรวจแลนแดง
เอ้ยมันเหินออกไม่ได้วะ
ยากจังวะเออ
แดงไปไหนต่อเพื่อน
เฮ้ย
แลนแดงไปไหนต่อ
เออไออีโวอีโวกูกูหนีมันมา
อ๋อโอเค
ตำรวจ
พี่บอกไม่ได้
อะไรนะ
บอกไม่ได้
ไอ้ไอ้เขือไอ้เขือตั้งให้กูได้ป่ะเขือไอ้เขือตั้งให้พี่กูหน่อยดิน้องตั้งให้พี่หน่อยดิ
เป็นพี่ก็ต้องเสียสละให้น้องว่ะ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ขันฟ้ามันอยู่ข้างในได้ป่ะไอ้
ไม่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 
งานงานมากันมากูก็คุยเองมาวะ
อยู่ข้างในเออในเมืองว่ะ
เฮ้ยมึงเห็นเพื่อนมองไหมไอ้เขือมาตั้งให้กูก่อนได้ป่ะมึงโหมึงออกได้อ่ะตั้งให้กูแป๊บเดียว
ให้ใครออกได้ออกไม่ได้
เร็วๆเขือ
ฮอมันมันจะลงนะพี่ออกไม่ได้โยนศพได้นะพี่ให้เอาจี๊ปไปรับไหมสิ
ไอ้เขือมึงตั้งดีพอมันมาแล้วไอ้เหี้ย
ขอเทน่าเอ้ย
ตั้งเยอะตั้งตรงนี้เลยตั้งตรงนี้เลย
ฮัลโหลมึงฟังกูหน่อยนะแว็บเกมเมืองง่ายสัตว์
ตรงไหน
เยอะป่ะพี่โย
จี ที โอ จี ที โอ เจอ จี ที โอ ขับมาเจอเฉย
ไหนเกมตรงไหน
ตรงไหนตรงไหนแบ็คตรงไหน
ตอนนี้แถวบ้านเราแถวบ้านเราแถวบ้านเรา
ไอ้เหี้ย
แบ็คแบ็คออก
ผมกำลังเล่นเพิ่งหอ
พอไม่กล้าลงมาหรอกไอ้แก๊งกระจอกไอ้เหี้ยเขายอนิดยอหน่อยไอ้เหี้ยทำเป็นเหมือนเหมือนแก๊งโหดอ่ะ
น่าจะกากที่สุดในเทียโกแล้วแก๊งแค่เนี้ย
เอ้ยใจเย็นน้องไอ้ถูกไอ้ใจเฟรมน้องมึงก็พูดแรงไปเฮียมึงก็ยอมมันหน่อยวะ
ชนะได้แค่แก๊งใหม่อ่ะบอลเทนชนะได้แค่แก๊งเดียว
เอ้ยน้องน้องน้องพูดไปน้องพูดไปไอ้เหี้ยมันเขินนั่นน่ะเขินไม่นี่น้อง ใครบอกว่ามันมันเอาออกได้วะ
ในเมืองในเมืองในเมือง
ได้ออกได้จริงผมเคยออกได้อยู่เหมือนกัน
เกมเหรอพี่
ได้อยู่
พี่จะเกมเหรอพี่แบ๊ก
ไหนไหนอ่ะดูดูมะเขือ
ด้วยค่ะด้วยค่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ออกได้จริง
สามล้อสามล้อ
แมงปอ
ตรงไหนตรงไหน
บ้านเนี่ย
ตอนนี้อาเทน่าแล้วกำลังไปอาเทน่าแล้ว
เดี๋ยวได้ไม่ได้เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวได้
เฮ้ย
ไปไวแล้ว
ไอ้เขือมาเอาออกดิ
ดูไหวเปล่าดู
ไดโนเสาร์ปะใช่ไหม
ไม่แล้วพี่
ตอนนี้กำลังไปอาเทน่ากำลังไปอาเทน่า
เสาสี่เซตหน่อย
เฮ้ยมันเอาออกไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
พี่พี่ที่เรามันตั้งไกลๆเมื่อกี้เขื่อมันตั้งไกลอยู่
ใช่ปะปะสับศพให้ฮอเอ๋อ
ตรงไหนแล้ว
ออกได้ชัวร์รอบนี้
เฮ้ยน้องไม่ได้จริงๆว่ะ
พี่แบ๊กเกมแล้วแน่เลย
เพราะว่ามัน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 แบบเหมือนมันไต่เนียนเดียว
ที่ไหนวะวงแดงที่ไหน
ใกล้ใกล้ใกล้ๆถึงประตูเลยอะ
อุ้ย
ก็ไปดักเกมเห็นป้ามือไปดักเข้าไป
ไอ้เหี้ยตรงนี้กูเป็นสิบแล้ว
ตำรวจมาด้วยเสาสี่ตัดได้หน่อย
ตามมาตามมาตามมาเร็ว
เอ้ยเอ้ยไอ้มึก
ยากจังวะ
ไปตัดตำรวจในเพื่อนหน่อยเสาสี่
เอ้ยมึงมารับไอ้มึกเสาสามได้ปะ
ศพไปเพื่อนดิเอาเอาศพขึ้นขึ้นรถดิ
เอาไปดิเอาไปดิ
ตำรวจยังยังอยู่ไกลอยู่ดึงดีดึงไปดีดึงไปดี
พี่บอกมันต่อสาม
ดึงดีดึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมารับไอ้มึกเสาสามให้หน่อยดิคนนึงฮัลโหลเพื่อนเฟรมเฟรมเฟรมไอ้นั่นนั่นมีโอชาอยู่มีโอชาอยู่
ไปเจ็บไป
ออกใครได้นะ
วันนี้
ไอ้กบกบกูครึ่งหลอดนะต้องเทรดอีกรอบนึงนะกูจะวนกลับไปนะเทรดรถเลยเทรดรถเลยกูจะวนกลับไป
โดนกูยิงเนี่ยพิซเดอร์เดี๋ยวกูเจอกูบวกห้ากูหน่อย
รถรถกูครึ่งหลอดรถกูครึ่งหลอด
โดนกูยิงบวกห้าเดี๋ยว
กูครบอยู่เจ็บกูครบอยู่ไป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 
ต้องเทรดก่อนต้องเทรดก่อนรถกูไม่พร้อมโดนหอบัม
อยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่บนเสาสี่เนี่ยคันไหนว่างปะ
คันหนึ่งขอคันหนึ่งดวนดวนดวน
โดนกูยิงเนี่ยโดนกูยิงแบบพิซเดอร์โดนกูยิงแบบพิซเดอร์
มึงก็มาเทรดศพ
โดนกูยิงแบบพิซเดอร์เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ย
กี่ล้อแล้วเจ๊
โดนกูยิงแบบพิซเดอร์เดี๋ยว
ติดแค่รถไม่พร้อมรถมันครึ่งหลอด
เอามาเดี๋ยวมาดิ
เร็วเลยตอนนี้ด่วนเลยด่วนเลย
โอ้ย
ใครใครว่างใครใครว่างขอกำลังเสริมหน่อยได้ไหมตอนนี้กำลังเจอเทียเอ่อตำรวจกำลังจะพาไปไม่รู้ว่าจะเอาไปไหน
โอ้ยมีคนจะลานิโมแล้วมีคนจะลานิโมลงแล้ว
พาไปในเมือง
ได้ป่ะเปลี่ยนรถได้ป่ะ
โหลมีใครว่าง
ต้องเปลี่ยนรถแล้วนะรถรถกูเจ๊งบงนะ
ต้องเปลี่ยนรถนะ
เจ๊งนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าล่วงไปดิมึง
เสาสี่เนี่ยวงแดงอ่ะ
โดนกูแม็กบวกห้ายิงอย่างไก่ไอ้เหี้ย
โรงพยาบาลในเมืองปล่อยเลยเหรอกัปตัน
บวกห้ากูมาไกลจัดอะ
ไอเอาแค่รถอะไม่ต้องไปแทงอะเพราะว่าหมอมันเฝ้าเลยแบ็คลิส
บวกห้ากูมาจัดเลยเหี้ยมึงรู้ป่ะบวกห้ากูอะ
เดี๋ยวรอขับตามก็ได้
ไอ้เหี้ย
บวกห้ากูมาจ้า
ตามดีกว่า
รถไปรถไปเอาไปเอาไปหนีไปเลยหนีไปเลยหนียาวเลย
เฮ้ยใครมามารับมารับเพื่อนคน
ดีดีดีมันจะรีบมึงโลกไปไหนอะ
มีหัวใจพิเศษ อยากให้คนในคนพิเศษ
ฮัลโหลขอขอกำลังเสริมโรงพยาบาลในเมืองหน่อยได้ไหมใครอยู่ใกล้แบบมาไล่บัม
อะไรมึงจะเอากูเหรอไอ้เหี้ยหอมึงจะเอากูเหรอไอ้สัตว์มึงจะเอากูเหรอไอ้สัตว์
นอนอ่ะ
เรืออะไรอ่ะ
มึงจะเอากูเหรอไอ้เหี้ยมึงจะเอากูเหรอไอ้สัตว์มึงจะเอากูเหรอไอ้เหี้ย
ขอกำลังเสริมหน่อยได้ไหมมันขอให้หมอมาพาว
จับเลยจับเลยจับเลยเฮ้ย
มาในเมืองมาเลยมันจะไม่พาวมันกำลังคุย
มึงจะเอากูเหรอไอ้เหี้ยหอมึงจะเอากูเหรอไอ้สัตว์
พาวอ่ะ
สามท่อ
มึงจะเอากูเหรอไอ้สัตว์ฮอ มึงจะเอากูเหรอไอ้ได้เหี้ย
ได้ไหมพี่
แถวไหนก็ได้
อย่าตีนะถ้าในโรงพยาบาลอย่าตีนะให้มันออก
ตอนนี้ตำรวจอยู่โซนไหนบ้างใครอุ้มอยู่บ้าง
หน้าสาวสี่หน้าสาวสี่มาไล่มันจับกูอยู่
ผมผมแดงใครว่างอ่ะมาอุ้มมาอุ้มศพไอ้นี่ที่ห่อแล้ว
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่หมึก
อะไร
อยู่ไหนอะ
ฝากอย่างหนึ่งได้ปะฝากตัดยางตำรวจให้หน่อยได้ปะพี่
ตัดอยู่สาวสี่ตำรวจมันอยู่กับกูข้างในครับตำรวจอยู่
เจอมาเจอแก้ววายแก้ววายแก้ววาย
โอเคกำลังไปพี่กำลังไปกำลัง
เฮ้ยตำรวจมันขับรถประชาชนได้ด้วยเหรอวะเฮ้ยมัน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 ขับรถแก๊งได้ด้วยเหรอตำรวจอ่ะ
ไปไหนไปไหน
เฮ้ยมันขับจริงๆนะมันขับ จี ที บี เราไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นโจร
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้นี่มันขับไม่
ไอ้เหี้ยอย่างมือน่ะนั่งสองด้วย
จี ดี พี สี่ของด้วย
ใช่ป่ะไอ้เหี้ยมันโลกอะไรของมันวะน่ะ
ตำรวจโลเปล่า
โอ้เว้ยเฮ้ยมึงบอกมันดิ
คนบอกว่าดิตำรวจขี่รถอันเนี้ย
เขาเขาไว้นี่ปะ
เฮ้ยมึงเอามาดิมึงเอามาดิ
จีอ่ะใครอยู่ปะมีใครปะมีใครอยู่เขาดีจีปะ
ออกมาออกมา
มันยังไม่พา
ออกมาออกมาไก่อารถสีส้มออกมา
โอเคน้องชาย
ออกมาไก่อารถสีส้มที่ไปเลยก็ตำรวจเห็นยัง
ใครใครมาแล้วดักหน้าโรงพยาบาล
ไก่อาเพราะเอ้ยไก่อาอะไรกู กูยิงตัดให้
ที่มันจะพานะในโรงพยาบาลในโรงพยาบาล
ไม่ต้องตีปล่อยไปเลยปล่อยมันพามาแล้วมึงไล่ชนทีหลังอย่าไปเล่นในโรงพยาบาลอย่าไปโรงพยาบาล
หายละไก่อาไปเล่น
นี่ดิ
จัดเลย
ไอ้กูกูกูไม่ใช่ไก่อาคันสีส้มข้างในกู กูครับน้อง กูยิงตำรวจเป็นข้างนอกเป็นร้อยข้างนอกอ่ะ
อย่าไปตีมันในโรงพยาบาลใครอ่ะ
เอ้ยออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยใครอ่ะรอรอก็ได้รอก็ได้รอก็ได้
แล้วค่อยไล่ชนไล่ยิงเอาพวกเราเยอะ
อยากเล่นนะน่าอยากเล่นนะน้อง อยากเล่นกับพี่ใช่ไหมล่ะพี่ลูกอยากเล่นแบบเหมือนแกล้งอ่ะอยากเล่นเหมือนแกล้งนะน่าอยากเล่นเหมือนแกล้งเอาลุกแล้วด้วยลุกลุกแล้วด้วยโดนนะโดนนะอ้าวอุ้ยกูโดนซ้ำนั่นน่าอยากเล่นนะน่าอยากเล่นเหมือนแกล้งนะน่า <laughs> อยากเล่นเหมือนแกล้งนะน่าเอาอยากเล่นเหมือนแกล้งนะน่าอะไรจ้ามันเหนื่อยหน่อยนะงั้นหาเล่นหาลงหาเล่นกันหน่อยเนาะน้องอันนั้นอยากเล่นเหมือนแกล้ง <laughs> อยากเล่นไหมมึงเอามันดิมึงเอามันดิมันอยากเล่นเหมือนแกล้งน่ะสวยน้องมันอยากเล่นเหมือนแกล้งมึงเอามันดิเออกระทืบมันกระทืบมันมันอยากเล่นเหมือนแกล้งกันน่ะอยากเล่นเหมือนแกล้งกันน่ะเอาเอาเอากูแทงไงกูแทงเองกูแทง <laughs> เอาอยากโดนนะน่ะอยากโดนเหมือนแกล้งกันน่ะอยากโดนนะน่ะจับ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 เอ้ยอยากเล่นเหมือนแกล้งกันน่ะอยากเล่นนะน่ะอยากเล่นเหมือนแกล้งกันน่ะ <laughs> เย้อยากเล่นเหมือนแกล้งว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็นตำรวจขโมยรถเอประชาชนไปเลส story ไอ้เหี้ยมันจัดเลยตำรวจ <laughs> กูรั่วเลย
โลพี่ฝากคนนี้หน่อย ไอพี่ ทำไมร่างกาย ไม่ถึงแก่ชีวิต
ตำรวจครับไอ้ผมผมถามหน่อยได้ไหมครับเออคือตำรวจมันขับรถไปไอ้แก๊งได้ด้วยเหรอ ได้ไหม มีมีมันมันมีไม่ได้แต่ว่าเขาขับแบบชิวจัดเลยนั่งสองด้วยอะ <laughs> ชิวจริงๆนั่งขับรถประชาชนแล้วไล่เล่นกับพวกผมอะไอ้นั่งนั่งนั่งรถแก๊งแล้วไล่ยิงกันกับพวกผมอะ
มัน ไม่รู้อะไรเขา
มันผิดกฎไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ผมไม่ทราบเหมือนกันนะพี่
ลองลองถามหน่อยดิคันสีขาว จี ดี บี นั่งสองด้วย
อ๋อเขาบอกว่าเขากลัวรถหลุดอะพี่รถรถ
รถรถหลุดอะไรรถอะไรหลุด
จี ที บี ขาวพี่
อ่ะท่านรถแก๊งพวกผมหรือเปล่า
ใช่เพราะมันพาไม่ได้
ไม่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 ใช่ก็นั่งนั่งยิงกันเลยนะยิงแบบกาดใส่กันนะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เหมือนกันเนี่ย แต่เราไม่ถามเลย
เล่นมันเลยเนาะอย่างว่าเนี่ยอยากเล่นแกล้งเหมือนกันนี่ว่าเราเนี่ย
พี่ยิงผมไม่ได้ลุกอะพี่ทำไง
อ๋อก็เล่นกันเลยก็ขำๆไป
เป็นความแค้นน้ำแค้นเลยพี่ยิงผมไม่ลุกเลย
อ๋อเหรอโทษละกันน้อง เอ้าไอ้นี่ตีคุกกับกูอีกรอบใครวะเนี่ย โอ้โหแม่งมีความแค้น <laughs> มันแค้น มึงแค้นกูขนาดนั้นเลยนะ
ไม่ได้ทำครับ